มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้โหยำ
เป็นเหลาปูม้าเหลาแซลมอนเนี่ยมาจัดเต็ม
โอ้โหกุ้งมันต้องใสๆสดๆแบบนี้นี่เออ
แล้วมาแบบตัวใหญ่มากเธอเอ้ยดูดูดูตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เออ ให้ดูความทะลักดิโอ้
โอ
ยเนี่ยเห็นไหมให้ดูใกล้ๆเห็นไหม
้ยเธอดูเนื้อขาวๆใสๆ
ใส่ปิ๊งอ่ะ
ฮะ นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่พัทยานะจะพามากินตำเหลาแซ่บๆกันคือเปรี้ยวปากมากเอาจริงป้าร้านเนี้ยพูดชื่อไปใครก็รู้จัก
นี่เขาเห็นป้ายแล้ว <laughs> ตำแซ่บ by zine นี่ขนาดเรามาแต่วันนะคนเขานั่งต่อคิวกันแล้วเอาตรงๆเลย
เอาจริงคือถ้ามาช่วงบ่ายอะคนแบบคนแน่นเอียดเลยนะนี่
ล้นออกมาข้างนอกอ่ะ
นี่ต้องรีบเลย
เอามาไปเอาคิวก่อน
<laughs> มาเร็วเกินไปจ้ะร้านยังไม่เปิด
<laughs> ดูเมนูรอไปก่อน
นี่คือเมนูอ่ะเขาก็มีให้เลือกเยอะเหมือนเดิมเลยนะถ้าใครเคยมากินอ่ะแล้วราคาเขาก็ประมาณร้อยกว่าบาทสองร้อย
อ่าก็จะมีตำยำเหลาอะไรก็คือมีเลือกหมดเลยเนาะนี่ใครกินปลาร้าไม่ปลาร้าก็ติ๊กเอานะอ่าของกินลงกินเล่นก็มีราคาประมาณนี้ฮะทุกคน
เนี่ยถ้าเป็นพวกส้มตำก็คือแปดสิบร้อยหนึ่งเอง
อ่าก็ประมาณนี้แหละราคาเขาแล้วดูแต่ละจานเขามาแบบอลังอลังแบบในรูปเลยนะเดี๋ยวเราสั่งให้ดูดีกว่า
เอาสักหกเจ็ดอย่างเนาะเธอเนาะสั่งไปเลยทีเดียว
ใส่ปลาร้าหมดเลยเหรอ
ใช่ปลาร้าเขานัวไงเธอชอบมาก
พี่ครับเอาหกเจ็ดอย่างนะครับผม
ได้
เอาแบบเผ็ดๆเลยนะจ๊ะพี่
ได้
น้องแจ่มชอบ
ค่ะ เอาจริงตั้งแต่เขาเปิดสาขาสองใกล้บ้านเราไม่ได้มาสาขานี้นานมากคนเยอะเหมือนเดิมเลยเธอ
คนแน่นเลยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสาขาหนึ่งอ่ะ
Little Walk พัทยาคืออยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยอะ
เออก็จะเป็นป้ายใหญ่ๆแบบนี้เนาะเออหาง่ายๆ
ฮะ มาแล้วมาแล้วโอ้โห
โอ้โหยำอันนี้เป็นเหลาปูม้าใช่ไหมปูม้าไข่ด้วยเธอ
ใช่ เป็นเหลาปูม้าเหลาแซลมอนเนี่ยมาจัดเต็ม
โอ้โหดูกุ้งดูกุ้งนี่เออกุ้งมันต้องใสๆสดๆแบบนี้นี่เออ
แล้วมาแบบตัวใหญ่มากเธอเอ้ยดูดูดูตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เออ ตัวใสๆเต่งๆแบบนี้เลยทุกคน อันนี้สั่งมา <laughs> เป็นพิธีงานวัดอีกแล้ว
สั่งมาเลี้ยงทั้งหมู่บ้านจ้ะ
เออคือชอบความปูม้าไข่ของเขาอ่ะ
ไข่แบบทุกชิ้นจริงๆอ่ะเธอมาทุกอนู
โอ้ อันนี้เธอใส่น้ำปลาร้ามาด้วยใช่ไหม
ใช
เออล่องบีบเนื้อให้ดูสิเนื้อใสๆเนี่ย โอ้
โอ้ยทะลักทะลักจ้ะแม่
ยนี่ เออไปทั้งไข่ทั้งเนื้อเลย กรุบกรับ
เธอแล้วคือ
โคตรดี
สดมากหวานมากเอาจริง
เออนี่ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะทุกคน ไข่แทบจะทิ่มหน้าอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยเออไป
สั่งเผ็ดได้เผ็ดอ่ะปะ
อือหือ มันจะเป็นน้ำยำแบบน้ำยำนัวๆเนาะใส่น้ำปลาร้า
ใช่ออกแบบ หวานหวานเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรเงี้ย
เอออันนี้เขาจะเป็นเหลานะไม่ใช่ยำนะเป็นเหลาเหลา
ใช่เป็นเหลาเขาจะใส่มาแบบไอ้นี่ไงมีไหลบัวมีอะไรอย่างงี้ด้วยดูไข่ที่ฝา
อ่าให้ดูความทะลักดิโอ้ยเนี่ยเห็นไหมให้ดูใกล้ๆเห็นไหม
โอ้ยเธอดูเนื้อขาวๆใส
ใส่ปิ๊งอ่ะ ใสแบบใสเลยอ่ะ
ๆฮะ
เนื้อปูม้าสดมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วหวานแบบไม่คาวเลยเธอเนี่ยขอต่อด้วยกุ้งเลยไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง
โอ้ <laughs> โอ้ยอันนี้น้ำปลาร้าแหลกครักมากทุกคน
ใช่เราสั่งมาเป็นตำนะ
อ่า
ตำไหลบัวกุ้งสด
อ่าใช่ใช่นี่โอ้โหให้ดูเห็นไหม กุ้งเนื้อใสๆแบบนี้พี่น้องเอ้ยนี่ราดน้ำปลาร้าไปฮะตัวจะใหญ่ เนื้อมันจะกรุบๆเลยอะตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
อืมเนื้อเด้งมากเลย
ใช่
อันนี้สองตัวเลย
เออ แบบนี้ฮะเนี่ยเออขออนุญาตใช้มือนะทุกคนอันนี้เราล้างมือแล้วนะ เออ
มันต้องใช้มือจริงๆกินแบบเนี้ย
ใช่นี่นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมตัวเลื่อมๆใหญ่ๆ <laughs> ไปฮะเข้าปากได้ไหมเนี่ย
อืมเออไม่หยุดยั้ง
เออนางหิวจริงแหละ <laughs> นางบ่นว่าเปรี้ยวปากแล้ววันนี้ให้พามากินหน่อยก็คือกิน
นี่คือกินแบบไม่หยุดยั้ง
เออกินจริงจังมากอ่ะเธอ
ใครมาร้านนี้นะแนะนำต้องสั่งปลาร้าเลยคือปลาร้าเขาแบบไม่คาวด้วยนะใครที่ไม่ชอบกินนะกินได้แล้วตำไหลบัวแบบนี้นะกรอบๆเดี๋ยวดู
เออ นี่นี่ให้ดูเป็นไหลบัวมาชิ้นไม่ได้ใหญ่มากนะกำลังกินพอดีกุ๊บกับเออ
ใช่
ได้ยินเสียงไหม
อืม
กรอบมากกรอบเหมือนหมูกรอบเลย
ใช่แล้วกุ้งก็คือจะใหญ่ไปไหนอะแม่
เออ <laughs> ให้ดูเห็นไหมเออราดน้ำปลาร้าไปแบบนี้จ้ะแม่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
มา
มาฮะเห็นไหมคือใหญ่กว่านิ้วโป้งน้องแจ่มอีกนะเมื่อกี้นะถ้ากอเทปดูคนดูไปกอเอา
แล้วใหญ่แบบใหญ่ทุกตัว
เอออันนี้จะเป็นยำสามไข่นะ
ใช
อ่าคือเขาจะใส่มาทั้งไข่ปลาหมึกนะฮะไข่ปลาริวกิวเนาะแล้วก็ไข่ปู
่ แล้วก็ไข่ปู
อ่าดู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 ไข่ปลานี่เม็ดใสๆเลยแม่เออนี่ไป คำใหญ่ๆ อือหือ
อืม
แซ่บ
จากโบบาโบบาในปาก
<laughs> ใช่
แล้วไข่หมึกก็คือใหญ่มากอันนี้ขนาดหั่นออกเป็นชิ้นๆแล้วนะ
ใช่คือเขาจะมีทั้งตำทั้งยำทั้งเหลาเลยนะ
ใช่
แล้วถ้าสั่ง ก็บอกเขาเอาว่าอยากได้แบบไหนติ๊กเอาอ่ะ
มาให้เดียวครบ
ใช่แล้วไข่นี่เขาก็ให้มาแบบจุกๆอยู่นะเนี่ยจานหนึ่งอ่ะมีไหลบัวด้วยเนาะเนี่ยไอหัวหอมที่เขาใส่มาหอมแดงไหมเขาเรียกอะไรหอมแดงเหรอ
ใช่ หอมแดงหอมแขก
มันจะเพิ่มความหวานหวานเวลากัดเข้าไปเนาะ
ใช่ดูไข่หมึกเขาดีเธอชิ้นมาแบบเต่งๆเลย
เออนี่โอ้โหเต็มช้อน <laughs> ไปฮะ และที่พี่ชอบนะบอกตรงเลยที่เนี่ยโคตรสะอาดนี่ผมให้ดูอยากโชว์มากเลยหอยแครงที่นี่เขา เปลือกโคตรขาวเธอให้ดูเดี๋ยวเธอหยิบให้ดูเออ
อันนี้คือ เขาขัดยังไงเนี่ยอยากหาวิธีมาดูดิ
ดูดิเอาเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยให้ดูกันสดๆเห็นปะเปลือกขาวว้อง
แล้วขาวแบบขาวทุกอันนะดูดิ
เออแล้วเนื้อมาแบบเต็มๆฝาเลยเนาะ
<laughs> ใช
อันนี้เป็นอะไรนะเหลา
่ เหลา
ตำเหลาเนาะ
ใช่
ราดน้ำปลาร้าไปแบบนี้นี่ปะ หอยแครง อือหือ
อืมเธอแล้วเขาลวกแบบสุกกำลังดี
ใช่
มันจะมีความหวานหวานแล้วก็ฉ่ำเลือดอยู่
เนี่ยให้ดูเห็นไหมเนื้อเข้ามาเต็มฝาหมดเลยนะเออดี่นะ
ใช
นี่พูดแบบไม่อวยนะก็เห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นเลยอ่ะเออ
เอาเนาะ ของเขาสดทุกอย่างเลยอะเธอดู
เออเนี่ยเออ
เธอและข้างล่างเขาก็จะมีเป็นไหลบัวมาแบบนี้นะถ้าใครที่แบบสั่งตำไหลบัวเขาจะตำมาด้วยพริกแห้งจ้าเผ็ดสะใจเลย
เออ จะใจดูทั้งพริกสดพริกแห้งมั้งเนี่ยดูท่าทางแล้ว <laughs> พริกสดด้วยเออ
เนี่ยดูหอยแบบเต็งๆ
อ่าไปฮะนี่จวดๆไป ดูดจุดจัด อือหือ
อืมเดี๋ยวเขาเก็บไหลบัวไว้ให้เรากิน
<laughs> นี่อยากให้ดูแซลมอนของที่นี่มากแซลมอนคือมาชิ้นใหญ่แบบนี้เลยแม่ดูดิโอ้ยเนาะชิ้นใหญ่จริงอ่ะเออ
สงสัยมีดเขาไม่คม
<laughs> ขี้เกียจหั่นหรือเปล่า
<laughs> ราดไปเลยจ้ะราดน้ำไปเลยจ้ะ
อ่าราดน้ำไปชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยแม่ให้ดูใกล้ๆเออชิ้นเต่งๆนะ
อ่ะดูเนี่ยเนี่ยอันนี้คือหนึ่งชิ้นนะจ๊ะ
อืม อ่าใช่ แล้วไม่ได้หั่นมาบางๆนะ
อืม
แซลมอนเดี๋ยวนี้โคตรแพงเอาป้ายออกก่อนไปป้ายเอาป้ายออกก่อน <laughs> นี่ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เออ
อ่ะอ่ะดูอ่ะดูเดี๋ยวจะหาว่าจกตา
เออ หั่นมาแบบหนาๆชิ้นใหญ่ๆกัดเข้าไปโคตรเต็มคำอ่ะแบบนี้บอกเลย
ฟินมาก
อืม
แซลมอนดี
น้ำยำเขาจะออกแบบเผ็ดนัวๆมีความเปรี้ยวหวานนิดหน่อย
ใช่
อืม อ่ะให้เธอดับเผ็ดก่อน นี่ให้ดูคอหมูทอดที่นี่หืมชิ้น texture โคตรดีอะนะ
แล้วเป็นคอหมูแท้ด้วยนะไม่ใช่แบบหมูติดมันหรืออะไรนะให้ดูให้ดู
เออ เนี่ยคอหมูมันจะเป็น texture แบบนี้นะทุกคน
ใช่ดูลายมัน
คือไม่ใช่เอาหมูติดมันมาทอดเฉยๆนะ
ใช่ดูจากลายมันอ่ะอ่ะนี่
อ่าเนี่ยเออ
ชัด
คอหมูมันจะเป็น texture แบบนี้นี่ทุกคนโลนึงโคตรแพงอ่ะ
ๆใช่
พี่ไปเจอที่แมคโครโลละสองสองร้อยกว่าบาทประมาณนั้น
อืม
เนาะ ไม่รู้ตอนนี้ขึ้นยังนะเนี่ย
อืม เนี่ยแล้วทีเด็ดก็คือกระเทียมเจียวที่เขาโรยมา
เออ อันนี้ดับเผ็ดได้อย่างดีอะบอกเลยเขาจะมีคอหมูย่างด้วยนะจริงๆแล้วอะเนาะ
ใช่
อ่าใครชอบทอดชอบย่างก็แล้วแต่เลยสั่งเอา ไป
ใช้ชิ้นใหญ่จริง
เออ ดู <laughs> สุดกระเดือกอะ <laughs> เฮ้ยลองกินกับน้ำยำเหลาไหม
อืม
อ่าถ้าราดลงไปเลยเออ
โรยมาเลยจ้ะ
จริงๆเขาจะมีด้วยนะเหลาเหลาคอหมูทอดอะเนาะ
ใช่เหลาคอหมูทอดยำคอหมูทอดคือสั่งได้เลย
เออแต่นี่เราเอามา adapt เอา
อืม
นี่ฮะกินกับกุ้งเฮ้สดสด
ราดน้ำเหลาไป
เออจะเป็นเหลาคอหมูทอดก็คือเต็มจานเหมือนเดิม <laughs> กินเข้าไปไม่ยุบเลยเมื่อกี้นะ
ไม่มียุบจริงๆชิ้นหนึ่งก็คือใหญ่มากแม่อันนี้คือกินดับเผ็ดใช่ไหมเนี่ยเผ็ดเหมือนเดิมแล้วเนี่ย
<laughs> ไปฮะโอ้โหดูดิชิ้นหนึ่งยาวกว่าซ่อมอีกเอา อือหือ
อือหือ
มันจะกรอบๆข้างนอกแล้วเป็นนุ่มแทรกมันข้างในนะตัวเนื้อคอหมูเนาะ
ใช่ แต่จริงส่วนตัวเขาอะชอบน้ำเหลามากกว่าปลาร้ามันคลักดี
เออ เนี่ยซดเป็นน้ำซุปเลยเนี่ย อันนี้ผมสั่งมาเป็นยำปลาดุกฟูทุกคนดูมาเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยอ่ะเออ
เอาจริงคือมัวไปกินอย่างอื่นเนี่ย
นี่ฮะมาเป็นแผ่นใหญ่ๆกับเนื้อปลาดุกฟูเห็นไหม texture แบบนี้อ่ะไป มีทุกยำจริงๆอ่ะ เป็นไงรสชาติ
อืม ฮะอืมเขาชอบแบบเนี้ย มันจะเป็น feel เหมือนน้ำยำแบบโบราณโบราณที่ไม่ได้ใส่ปลาร้า
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานนิดหน่อยเผ็ดนะเออประมาณนี้
เผ็ดๆใช่ เปรี้ยวอมเผ็ดอะไรเงี้ย
อ่าประมาณนี้นี่เห็นปะฟูจริงๆอ่ะทุกคนดูเหมือนหมูหยองเลยอ่ะเออ กินเข้าไปกับน้ำยำเนี่ยมันดูดเข้าไป อือหือนี่มาอีกอย่างแล้ว อะไรเนี่ย
ยำหอยนางรมจ้า
โอ้โหดูอันนี้เป็นหอมเจียวใช่ไหม <laughs> โคตรเยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขี่ยให้ดูอุ้ยเธอดูหอยนางรมนี่ให้ดู
เออ อ่าเต่งๆใหญ่ๆแบบนี้กับหอมเจียวกรอบๆเนาะอ่ะลองกินดูก่อนเลย อือหือ
อ
หอมเจียืวกรอบๆแบบนี้เนี่ยข้างล่างนี่ก็คือหอยทั้งนั้นเลยนะอ่ะเธอคุยมาให้ดู
มใช่ ใช่หอยเขาซ่อนอยู่นี่ไงเธอนี่เนี่ย
เออเนี่ยหอยก็ไหลบัวเนาะข้างล่างเนาะหอยตัวเต่งๆ
นี่เนี่ยเดี๋ยวโกยมาให้ดูอีก
เออเนี่ยหอยทั้งนั้น <laughs> ตัวเต่งๆแบบนี้นะกินหอมเจียวกรอบๆไปแม่
มา
ซั่วๆแซ่บๆนี่ดูโอ้ตัวหนึ่งขาวๆไป
อือหือนี่โดนแล้วเนี่ย
อื้อหือ <laughs> แต่ละจานก็คือจานใหญ่มากนะเธอสั่งมา
ใช่ใหญ่แบบใหญ่อลังการจริง
โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my god เธอดู
<laughs> จานอื่นที่ว่าใหญ่จานเล็กไปเลย
จานอื่นดูเล็กน้อยไปเลยอะเจอจานนี้เข้าไปอันนี้จะเป็นตำถาดนะของเขาเขาจะโรยกระถินมาให้ด้วยจ้า
เออ เอ อ อันนี้ชื่อตำถาด by zine นะทุกคน ถาดคือถาดจริงๆอ่ะเธอ ถาดเบลเลอร์เลย
จะกินยังไงให้หมดก่อนเนี่ยก็คือมาแบบอลังการเนี่ยถ้ามากันสามสี่คนสั่งถาดนี้เลยนะ
เออ เขาจะมีเป็นกุ้ง กุ้งสุกเนาะ แล้วก็ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่เค็มหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็หมูยอแหนม
หมูยอแหนมแคบหมูแล้วก็อันนี้เขาเรียกอะไรปลากรอบขนมจีน
ปลากรอบอ่า ก็คือครบอ่ะ ครบเครื่องอ่ะ จริงๆ ถ้ามากับเพื่อนๆ นี่คือทีเด็ดเลยนะ
ไม่แต่ถ้าเรามากับเพื่อนอะเพื่อนไม่ครบแล้วกินขนาดเนี้ย
<laughs> และเส้นมะละกอที่นี่คือกรอบมากนะบอกเลย เออ
มาเดี๋ยวกินให้ดู
เออ นี่กับกระถินฉ่ำๆไป กรอบๆ ได้ยินเสียงไหม
อือหื
กรอบมาก
อกรอบครบกันมาก
ส้มตำมันต้องแบบนี้เนาะ
อืม
เส้น
แล้วน้ำปลาร้าคือข้นคลักนัวเหมือนเดิม
เฮ้ย ส้มตำเขาใส่เป็นปูดำมาด้วยเนาะ เออนี่
ใช่
เส้นมะละกอกรอบๆฮะ ตำถาด อื้อหือ
อื้อหือกรอบมาก
เสียงโคตรกรอบ
อือหือ
อื้อหือ <laughs> ดังไปยันนู่นนะถนนสุขุมวิท
รวมพลังความกรอบเลยอ่ะ
<laughs> คือแคบหมูเขาให้มาไม่น้อยนะ แล้วมีปลากรอบ มีแหนมอย่างที่ผมบอกนะ
อืม
แหนมดูชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เนาะเออ
หั่นมาแบบมีดคงไม่ดีจริงๆอ่ะเธอทุกอย่างคือชิ้นใหญ่หมดเลย
<laughs> ไปเดี๋ยวผมกินขอตัวกินบ้างแล้ว ไปเดี๋ยวเช็คบิลให้ดูนะ แต่ละอย่างเท่าไหร่บ้างอะไรบ้างนะ ชุดเธอมันซื้อมาผิดไซส์ป่าวะ มันหดลงวะเนี่ย เธอกินเสร็จแล้วอะ
<laughs> ผ้ามันไม่ค่อยดีแน่เลยเธอ
<laughs> เช็คบิลประมาณเท่าไหร่หน่อยให้ดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
อ่า ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะทุกคนเห็นไหม ราคาก็ประมาณร้อยสองร้อยนะ ประมาณนี้นะทุกคน อันนี้รวมน้ำรวมข้าวเหนียวอะไรแล้วเนาะ ประมาณนี้
ใช่เขาบอกว่าถ้าใครที่แบบชอบกินยำตำอะไรเงี้ยมารับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
เออ แซ่บทุกอย่างอย่างนี้เลย
กินจนตะเข็บเสื้อจะแตกแล้วจ้ะ <laughs> ใครอยากตามมาร้านเขาจะเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสามทุ่มครึ่งเลยนะเขาจะอยู่ในโครงการ
<laughs>
Little Walk พัทยาคือเข้ามาเลยอยู่ใกล้ๆกับวิลล่ามาร์เก็ตติดถนนสุขุมวิทพัทยากลางเลยเนาะ
เออ หาง่ายๆ เดี๋ยวเราทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ดีกว่า
ใครมาไม่ถูกก็คือตามพิกัดใต้โพสต์นะตอนเนี้ยตามไปซื้อเสื้อใหม่
<laughs> พอได้แล้ว <laughs> ลดความอ้วนบ้างนะ
ลดไม่ลงแล้วก็เพิ่มมันให้สุดไปเลยจ้ะ
เออ พอได้แล้ว